นะครับผม ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่3แล้วที่ตั้งแต่เริ่มประกอบโมเดลมานะครับ ซึ่งโมเดลที่ผมประกอบไปก็ได้2อย่างแล้วนะครับ นี่ครับผม รถถังแบบไทเกอร์1นะครับ ประกอบไปคันแรกนะครับ ส่วนนี้ก็คันที่2นะครับ รถถังแบบซู100นะครับ มองไกลๆคือซู85เลยนะครับ ซึ่งไอ้นี่แบบว่ามันหลุดง่ายนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ซึ่งก็นะครับ แนะนำให้ติดกาวนะครับ ซู100คันนี้ หมดประโยชน์แล้วไป วันนี้ ซึ่งก็เมื่อตอนกลางวันผมก็เพิ่งถ่ายซู100ไปนะครับ ตอนดึกๆก็ต่อเลยนี่ STUG 3 up G นะครับ คันนี้ นี่ครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ เริ่มเลยดีกว่า ขออนุญาตนะครับ นะครับ ก็มีดนะครับ เริ่มแกะกันเลย คมนะครับ คมมากด้วยนะครับ มีดนี้ นี่นะครับ แล้วก็เป็นนี่คู่มือนะครับ ของการประกอบสตุก3นี่ครับ ได้เหมือนกันเลยนะครับ ได้มา3แผ่นแล้ว สมุดนี้ ไม่ได้ใช้นะครับ โยนทิ้งไป นี่นะครับ ตัวเอกเราอยู่นี่นี่นะครับ กล่องไม่ได้ใช้แล้วโยนทิ้งไปนี่นะครับ นี่นะครับ Engine เครื่องยนต์ไม้บัคนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ 23 ตันได้นะครับ เกือบ 24 ตันแล้ว มีลูกเรือ 4 คน สูงประมาณ 2 เมตรกว่านะครับ ยาวเกือบ 7 เมตรนะครับ กว้างประมาณเกือบ 3 เมตรนะครับ ความเร็วสูงสุดที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มีปืนหลักเป็น 75 มม. นะครับ สตุก 40 L48 นะครับ ส่วนปืนรองก็จะเป็น 7.92 มม. MG 34 นะครับ จะติดอยู่ข้างบนของตัวถังนะครับ โดยจะมีเกราะตั้งแต่ 16 มิลถึง 80 มิลนะครับ 80 มิลก็อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ด้านหน้านี่ 2 อย่างนี่ 80 มิลนะครับ 16 มิลน่าจะเป็นบริเวณด้านบนนะครับ อ่ะ ทีนี้ แกะนี่เลย นะครับ เทออกมาเลยนะครับ หมดแล้วนะครับ อย่ารีบทิ้งไปนะครับ อ่ะ นี่นะครับ เศษขยะมานิดๆหน่อยๆนะครับ โยนทิ้งไปเหมือนกัน นี่นะครับ ปืนของสตุกนะครับ <coughs> ขออภัยครับผม ส่วนนี้ก็เป็นเกราะ บังโคลนนะครับ เรียกว่าบังโคลนหรือเกราะก็ได้นะครับ มันก็ทำหน้าที่ได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็ปืนก็อยู่นี่นะครับ วางไว้นี่ก่อนนะครับ นี่นะครับ ตีนตะขาบนะครับ ของซูร้อยผมตัดแหว่งไปนะครับ เรียบร้อยเลย ก็นะครับ ไม่อยากจะพลาดอีกแล้วก็ เดี๋ยวรอบนี้ผมก็จะแบบว่าพัฒนาตัวเองขึ้นนะครับ นี่ครับผมตีนตะขาบ วางไว้นะครับ นี่ครับ หลุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้อ ไปเรียบร้อยนะครับ ล้อ หลุดไปแล้วหนึ่งอย่าง นี่นะครับ ก็จะเป็นส่วนตัวถัง ซึ่งก็ได้เวลาทำเหมือนเดิมนะครับ เล็มกันอีกแล้วนะครับ เล็มกันยาวๆ ปกติเขาใช้แปรงนะครับ แต่ผมแบบว่า รีบครับ ไม่รู้จะทำอะไรดี โอ้โห ไปทั้งแผงเลย ไม่รู้จะหาอะไรมาแทนนะครับ เอามือมาปัดสดๆนี้เลยนะครับ นี่ครับผม ได้แล้วนะครับ นี่นะครับผม การจะประกอบเราก็ต้องมีของประกอบอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เริ่มตัดเลย นี่นะครับ ตัดออกมาแล้ว แล้วก็นี่ต่อเลยนะครับ นะครับ เอาประมาณนี้ก่อน เลือดเยอะ อันนี้ก็ทำแบบลวกๆไปก่อนนะครับ ยังไม่จำเป็นต้องอะไรจริงจังขนาดนั้นมากนะครับ นี่เลยนะครับ ดูง่ายมากนะครับ ใส่เข้าไปเลย นี่ครับ ส่วนห้องเครื่องนะครับ มีล้อสำรองนะครับ นี่นะครับ การจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านในนี้เปิดออกได้นะครับ เปิดได้ ตรงนี้ก็เปิดได้นะครับ เป็นของพลบรรจุกระสุนนะครับ นี่ครับ commander นี่ครับ loader ผมแค่ดูความเป็นไปได้นะครับ ผมที่แบบแทบจะไม่ได้ดูคู่มือเลยนะครับ แค่ดูความเป็นไปได้ว่าแบบมันน่าจะเชื่อมกันเฉยๆนะครับ ว่ามันก็ดูออกอยู่ค่อนข้างง่ายนะครับ มันก็ยังดูออกได้ง่ายอยู่นะครับ นี่นะครับผมนะออกมาเริ่มออกมาเป็นตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับซีบบนกับซีบล่างนะครับ นี่ครับผม แต่เราต้องเอาปืนใส่เข้าไปก่อนด้วยนะครับต้องไม่ลืมนะครับ นี่ครับ โดยปืน นะครับฝั่งที่หนาก็จะอยู่ปืนจะอยู่ข้างล่างนะครับส่วนเกาะก็จะอยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับผม นี่ครับเอาด้านหนาขึ้นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ประกบมันเข้าไปนะครับ นี่ครับพอประกบเสร็จก็จะหน้าตาออกมาอย่างนี้นะครับ STUG 3G นะครับหน้าตาออกมาอย่างนี้เลย นี่ครับ บังโคลนนะครับ นี่นะครับ เหลือส่วนเกือบท้ายสุดนะครับเป็นนี่ นะครับไม่ต้องดูแล้วทิ้งไปได้เลย ฝั่งนี้เหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ได้แล้ว นี่นะครับ ก็ เรียกได้ว่าเกือบจะเรียบร้อยพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ เหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เหมือนจะมีบางอย่างผิดปกตินะครับ เหมือนไซส์จะไม่สามารถรองรับกันได้นะครับ นี่นะครับ ไม่มีปัญหาแล้ว ต้องเล็บออกนิดหน่อยนะครับ เพราะชิ้นส่วนมันไม่สามารถเข้าร่องได้นะครับ มันไม่เข้าร่องนั่นเองนะครับ <coughs> ทีนี้ก็ได้เวลาใส่แล้วนะครับ นี่ครับผม ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ รถถังแบบ STUG 3G นะครับ ยานเกราะพิฆาตของเยอรมันนะครับ ก็ เช่นเดิมนะครับ ใครเป็นคนดูใหม่ก็ จะกดติดตามก็ได้นะครับ ช่องผมนี้ แต่ถ้าคุณติดตามไม่เยอะแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่า หยวนๆกันหน่อยนะครับ ถือว่าติดตามเอาไว้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาดูคลิปผมทุกคลิปก็ได้นะครับ ก็ สำหรับใครที่ดู มาจนจบก็ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบกันไปอีกหนึ่งคันนะครับ บ๊ายบายครับผม